วันนี้ช่วงประมาณเย็นๆนะคะ ทุกคนประมาณ6 โมงเย็นนะคะก็จะไปหาพี่ชายนะคะ ทุกคนทีนี้ก็หิวรอไม่ไหวนะคะ รอตอนเย็นไม่ไหวก็เลยลงมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่างค่ะ ทุกคนไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นซุกี้นะคะ ทุกคนน่ากินมากๆเลยนะคะ จัดจานมาสวยงามเลยนะคะ ทุกคนพอกินซุกี้เสร็จนะคะ ก็จ่ายตังค์นะคะ ทุกคนประมาณ 140 กว่าบาทนี่แหละนะคะตั๊กก็จะเดินไปขึ้น MRT เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปโผล่อีกทางนึงงงกับตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่เคยจำทางขึ้นได้เลยนะคะ ของ MRT ไปบ่อยมากนะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่คุ้นเคยสักทีนะคะ ที่ห้วยขวางมันก็จะมีตลาดสดนะคะ ทุกคนตั๊กก็จะไปเดินหาหอยนานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนตั๊กก็ไปเดินถามที่ร้านเดิมนะคะ เขาบอกว่าทุ่มหนึ่งถึงจะเริ่มต้มนะคะ เพราะว่าตลาดที่นี่มันเปิดถึงเช้านะคะ ตอนตั๊กมาถึงนะคะ ทุกคนก็ประมาณ5:30นะคะ ก็ถือว่ายังมาไวอยู่นะคะ พี่ๆเขาบอกว่าให้มาเอาตอนทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ต้มตั๊กก็เลยลองเดินไปหาดูในตลาดนะคะ เดินถามในตลาดเขาก็บอกว่าไม่มีนะคะ เราต้องมาตอนเช้าอะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกเข้าไปตลาดใหญ่ก็บอกว่าไม่มีเหมือนกัน เขาบอกว่าหมดนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถามหาหอยนานะคะตั๊กก็เลยซื้อหอยแครงมานะคะหอยแครงแล้วก็หอยหวานนะคะ ทุกคนก็ซื้อมานั่งกินกันนะคะ อร่อยมากตัวใหญ่มากนะคะ หอยแครงนี่ก็เป็นพี่ชายตั๊กเองนะคะ ทุกคนจริงๆแกมีบ้านในกรุงเทพนะคะ อยู่แถวๆปทุมนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้ทำงานมากกว่าเขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้กันนะคะ เวลาวันหยุดค่อยกลับไปบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ก็มานั่งลวกกินกันนะคะ ทุกคนหอยแครงกรอบอร่อยมากนะคะ พูดแล้วน้ำลายสออยากกินอีกนะคะ นั่งกินไปนั่งกินมาฝนก็ตกนะคะ ทุกคนเมื่อคืนที่กรุงเทพฟ้าร้องดังมากๆเลยนะคะตั๊กก็อยากกินหอยนาค่ะ ทุกคนประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วนี่แหละนะคะ หอยนาก็ตัวใหญ่มากนะคะ วันนี้กินหอยไป3กษัตริย์เลยนะคะ อร่อยแล้วก็หวานมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ก็ซื้อมา2กล่องเลยนะคะ ทุกคนนี่ที่ตักเทให้ดู2กล่องได้เยอะมากๆเลยนะพี่ๆตอนเย็นนี้ก็คงจะไปอีกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับหอยนาที่สกลไม่มีนะทุกคนตักก็เพิ่งได้มากินกับนี่แหละที่กรุงเทพนี่แหละนะคะ อร่อยหวานมากๆนะคะจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็แบบลงตัวมากนะคะ ทุกคนตักกินหอยนาหมดตักก็จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยู่ดึกนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาก็ต้องนอนต้องทำงานเกรงใจนะคะ ทุกคนเมื่อก่อนนะได้นะคะ เมื่อก่อนยันหว่างเลยยังได้นะคะ เมื่อก่อนยังไม่มีอะไรกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ต่างมีภาระกันหมดแล้วนะคะ พี่ๆกินได้แต่ก็ต้องมีลิมิตเป็นของตัวเองนะคะ พี่ชายตาก็ขับรถมาส่งฝนก็รินปล่อยๆนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ตกแบบนี้ทั้งคืนแหละทุกคนตักคิดว่านะคะ ตอนตักกลับนะ พี่ชายตาก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ MRT นะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะคะ ตอนตักมาถึง MRT ลาดพร้าวนะคะ ทุกคนตักก็เลยกดตังค์1,000นะคะ ตื่นเช้ามาแบงค์พันหายสงสัยจะหายตอนที่ตักเข้าห้องน้ำข้างล่างโรงแรมนะคะ จะถึงห้องอยู่แล้วนะทุกคนเสียดายมากๆเลยนะคะ แล้วเหลือแต่แบงค์20ไว้นะคะ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ พี่ๆทีนี้ตอนเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัววันนี้ก็จะมาแบบมัดผมนะคะ ก็ลงไปกินข้าวเช้านะคะ พี่ๆก็จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ตั๊กก็เดินออกมาดู สระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเล่นน้ำกัน ทำบุญทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ เป้าหมายตั๊กนะคะ แต่ว่าฝนมันตกค่ะทุกคน เขาก็เลยปิดนะคะ เดี๋ยวรอตอนเย็นนู่นแหละนะคะ ตั๊กก็จะไปดูหนังสัปเหร่อนะคะ ทุกคน อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ตั๊กก็งงว่าลาดพร้าวก็มีเซ็นทรัลเหมือนกัน ทำไมตั๊กไม่อยู่ที่นั่นนะคะ มาถึงพระราม 9 ทำไม ก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้พี่เขาบอกว่าโรงหนังอยู่ที่ชั้น 7 ตั๊กก็เดินขึ้นมาเลยมาที่ชั้น 8 ก็ต้องเดินกลับลงไปอีกนะคะ ใจจะลอยไปไหนไม่รู้นะคะพี่ๆ เดินมาก็เข้าไปในโรงหนังเลยนะคะ เพราะว่าตั๊กเอาแบบฉายเร็วที่สุดนะคะ ตอนดูหนังก็คือร้องไห้มากนะคะ ทุกคน หนังอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับแบบความตายอะไรแบบนี้นะคะ ตั๊กก็คิดถึงย่าในโรงหนังแบบร้องไห้หนักมาก ออกมาก็เศร้าเลยนะคะ เศร้ามาตลอดทางเลยนะคะ ตั๊กก็จะเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำนะคะ พอมาถึงก็มีคนเล่นนะคะ ตั๊กก็นั่งรอนะคะ รอไปรอมาจะหลับมาทุกคน แล้วตั๊กก็เลยแบบว่า อุ้ย ขึ้นไปนอนบนห้องดีกว่านะคะ วิวตรงสระว่ายน้ำก็สวยนะคะ โรงแรมตรงนี้มันจะอยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะพี่ๆ 4 คืนนะคะ ตั๊กจ่ายไปเกือบๆ จะ 4,000 นี่แหละนะคะพี่ๆ ตกคืนละประมาณ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มีรวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ในราคาไม่เกิน 4,000 นี้นะคะ นอน 3 คืนค่ะทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ มาวันแรกก็จะตื่นเต้นนะคะ ทุกคน ทีนี้พอวันใกล้จะกลับเริ่มเหงาแล้วนะคะ ไม่อยากกลับเลยอ่ะทุกคน แต่ว่าต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อนะคะ อยู่บ้านมันเหงาจริงๆ นะพี่ๆ พอกลับมาจากสระว่ายน้ำนะคะ ตั๊กก็ขึ้นมานอนนะคะ ทุกคน แล้วหลับจริงด้วยนะ ก็คือง่วงนอนจริงๆ นะคะ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ 6 โมงครึ่งแล้วนะคะ ตั๊กก็จะเดินไปที่ MRT นะคะ เดินกลับไปกลับมาอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปนะคะ ตั๊กเดินกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ประมาณสามรอบนะทุกคน สุดท้ายก็ต้องแบบ อุ้ย ไม่ไปดีกว่า เห็นคนต่อคิวซื้อไอ้นี่เยอะนะคะ ซื้อค่าผ่านทางนะทุกคน อะไรนะที่ซื้อ MRT นะคะ ตั๊กก็เลยกลับมานั่งกินที่โรงแรมดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ ก็สั่งเป็นต้มมาม่าเหมือนเดิมนะคะ ไม่พ้นต้มมาม่าไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ ตั๊กก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ 1 ทุ่มนี่แหละมั้งนะคะ ทุกคน จนถึงเกือบๆ จะ 3 ทุ่มเลยนะคะ ตั๊กก็จะเดินไปฝากตังค์ที่เซเว่นนะคะ ขากลับก็เห็นเขาย่างปลาหมึกกินกัน ก็ซื้อกลับมากินที่ห้องด้วยนะคะ พรุ่งนี้ตั๊กก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ